สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง KhamJaon อีกครั้งหนึ่งโอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆ เปลี่ยนเสียงเวลาชาร์จโทรศัพท์นะครับ หรือว่าเวลาที่แบตเตอรี่ของเรากำลังใกล้จะหมดนะครับ เราจะมาทำเสียงใส่เข้าไป ให้มันเตือนเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ว่าเฮ้ยแบตเตอรี่คุณกำลังจะหมดนะ หรือว่าเฮ้ยขณะนี้คุณกำลังชาร์จไฟเข้าไปในมือถืออยู่นะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางคนอาจจะใส่เป็นเสียงเพลงเข้าไปก็ได้นะครับ โอเค ไม่รีรอครับ เรามาดูวิธีการกันดีกว่า วิธีการนั่นคือ เราจะใช้แอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Shortcuts นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่แล้วใน iPhone นะครับ ใน iOS สิบสี่ นะครับ เราก็แตะไปที่ Shortcut เลยนะครับ พอเราเข้ามาที่ Shortcut แล้ว เราไปที่ตรงส่วนของ Automation นะครับ ตรงด้านล่างนี้นะครับ ตรงกลาง ผมจะมีเซตไว้แล้ว เดี๋ยวผมขอลบก่อน โอเคครับ พอเข้ามาที่เมนู Automation แล้วจะพบกับหน้าตาแบบนี้ เราก็เลือกไปที่ Create Create Personal Automation นะครับ นี่ครับ มันจะมีเมนูขึ้นมาหลากหลายเลย ว่าเราจะสร้าง Automation อะไรบ้าง สำหรับวันนี้ในส่วนที่เราจะโฟกัสก็คือ เราจะมีเล่นในส่วนของการชาร์จไฟนะครับ แล้วก็เวลาแบตเตอรี่มัน low power นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของการชาร์จไฟแล้วกันครับ มันจะเห็นเห็นภาพชัดเจนที่สุด ก็คือ charger นะครับ นี่สัญลักษณ์นี้ก็แตะเข้าไปที่ charger หนึ่งที แล้วผมจะเล่นจะสร้าง automation ขึ้นมาใหม่ เมื่อที่สายเมื่อเวลาที่สายชาร์จถูกเสียบเข้ามานะครับ มันก็จะคือจะ is connected นี่นะครับ คือซ้าย โอเค ผมก็เลือกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ เออ โอเค แล้วก็กด next นะครับ โอเคครับ พอกด next มาแล้ว เราก็เลือกไปที่ add action นะครับว่าเราจะให้มันมี action อะไรเกิดขึ้นเมื่อเราเสียบสายชาร์จแบตเข้ามานะครับ ผมก็บอกว่า ผมก็จะให้มันพูดคำว่า your iPhone is charging นะครับ ผมก็จะใช้แอป speak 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 text นะครับ โอเคเนี่ยครับ speak text search คำว่า speak แล้วมันจะมีคำว่า speak text ขึ้นมา ผมก็เลือก speak text แล้วก็ใส่ text เข้าไปนะครับตรงนี้ ว่า charging ดีกว่า charging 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 แล้วกัน โอเค นี่ครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็กด next ไปนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นมันก็จะบอกว่า when มือถือของเรา connect กับ power แล้ว มันจะมีเสียงนี้ขึ้นมา โอเค หลังจากนั้นก็กด Ask before running ก็คือ มันจะถามเราก่อนว่าจะเล่นไหมเราก็ปิดไปเลยดีกว่าครับ Don't ask ให้มันเล่นอัตโนมัติไปเลยนะครับ กด done โอเค เดี๋ยวเราลองมาเสียบสายชาร์จแบตดูว่ามันจะมีเสียงขึ้นมาไหม เดี๋ยวผมขอเร่งเสียงขึ้นมาก่อน ขอเร่งเสียงขึ้นมาก่อน โอเค เพื่อนๆจะได้ได้ยินกันนะครับ โอเค ลอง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  นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะ เราทำสดๆเลย เดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อนนะครับ เสียบสายชาร์จก่อน โอเค ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก ตื่นเต้นนะครับทุกคน เดี๋ยวกดออกไปก่อน
Charging, charging.
เป็นไงครับ เพื่อนๆได้ยินไหมครับ มันบอกว่า charging charging เท่ไหมครับ โอเค โอเคครับผมทุกคน ลองไปเล่นดูนะครับ automation นะครับ ในส่วนของ automation นี้มันมีลูกเล่นแบบ มันมีลูกเล่นแบบเยอะเหมือนกันนะครับว่าเราจะเล่นกับ automation ในส่วนไหนนะครับ เล่นกับเรื่องของเวลาก็ได้ เวลาพอมันเวลาแปดโมงเช้าอย่างเงี้ย อยากให้อยากให้มือถือเรามันทำอะไรนะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน เปิดเพลงตอนแปดโมงอะไรอย่างเงี้ย เป็นเสียงเพลงปลุกเราอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่าจะได้นะครับ ตรงเนี้ยเออเนี่ย ในส่วนของเวลาปลุกเงี้ย เวลานอน เวลามาถึง อีเมล ข้อความ Wi-Fi Bluetooth อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมคิดว่ามีประโยชน์แล้วว่าก็เท่นี่ก็คือพวกแบบการส่งเสียงออกมานะครับ แบบว่าเป็นคำพูดที่เราแบบคิดขึ้นมาเอง มันเท่ดีนะครับ หรือในส่วนอย่างเช่นแบบ low power mode อย่างเงี้ย เวลาเรากด หรือว่าแบตเตอรี่เลเวลของเรามันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันส่งเสียงเตือนเราเงี้ย ผมว่าอย่างเงี้ย อันนี้มีประโยชน์ โอเค ก็วันนี้ก็เป็นทริค เป็นวิธีการเล่นลูกเล่นนะครับ ง่ายๆนะครับ บน iPhone บน iOS สิบสี่ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง KhamJaon ให้ด้วยนะครับผม แล้วโอกาสหน้ามาพบกันใหม่กับคลิปถัดไปครับ See you bye bye.